สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องอ้วนน้อยซอยหนึ่งครับแล้ววันนี้เหมือนเคยครับพบกับผมกับรัฐพร้อมกับหนังสนุกๆที่เราเลือกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับวันนี้กลับมาถึงคราวของชักกี้อีกตอนหนึ่งนะครับ The Cult of Chucky ปี 2017 ครับและก่อนที่จะไปฟังนะครับขอเพื่อนๆช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเราด้วยนะครับและเรื่องราวของ Cult of Chucky ปี 2017 เป็นเรื่องราวการกลับมาของชักกี้ตุ๊กตานรกที่มีวิญญาณฆาตกรฝังอยู่ที่คราวนี้มันไม่ได้กลับมาแค่ตัวเดียวเท่านั้นแต่ภาคนี้มันกลับมาเป็นแก๊งมีหลายตัวและกลับมาสร้างเรื่องราวต่างๆต่อจากภาคที่ผ่านมาซึ่งจะมีตัวละครต่างๆที่ผ่านมาในแต่ละภาคให้เราได้รู้เรื่องราวของตัวละคร ภาคนี้จะเริ่มเรื่องมาที่แอนดี้ตัวละครในภาคแรกที่เป็นเด็กชายวัย6 ขวบที่รู้เรื่องราวของชักกี้และกลายเป็นข่าวดังในภาคนี้แอนดี้โตเป็นผู้ใหญ่แล้วและเขากำลังจะนัดเดทกับราเชลสาวสวยคนหนึ่งในร้านอาหารหรูเพื่อที่จะตัดสินใจคบหาดูใจกันแต่พอราเชลได้รู้เรื่องราวของแอนดี้อย่างลึกซึ้งแล้วราเชลก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่ากลัวและหนักหนามากเกินไปสำหรับเธอแอนดี้ก็เลยต้องถูกสาวปฏิเสธอีกรอบเรื่องราวในชีวิตของเขาทำให้เขาต้องผิดหวังอยู่เสมอเพราะแอนดี้กลายเป็นคนแปลกประหลาดที่เข้ากับใครได้ยากที่บ้านพักของแอนดี้เขาสะสมอาวุธไว้มากมายที่บ้านเขาโดดเดี่ยวมาตลอดด้วยปมของชักกี้ที่ทำให้เขาไม่ได้มีชีวิตเหมือนกับคนอื่นๆและถูกคิดว่าตัวเขาเองเป็นฆาตกรบ้างชอบฆ่าคนบ้างทั้งที่นั่นเป็นฝีมือของชักกี้แอนดี้กลับมาที่บ้านและมาเปิดตู้เซฟของตัวเองแอนดี้ยังคงเก็บซากที่เป็นหัวของชักกี้ที่เละเทะเอาไว้และนำมันออกมาคุยด้วยบ่อยๆเพราะเขารู้สึกคับแค้นในใจเพราะชักกี้ทำให้เขาไม่สามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้เลยและแอนดี้ก็มักจะนำหัวของชักกี้ออกมาทรมานเล่นเพื่อทำให้ปมในใจของเขาได้รู้สึกเบาบางลงไปบ้างตัดภาพมาที่ด้านของนิก้าหญิงสาวขาพิการหมอวินิจฉัยแล้วว่านิก้าพิการช่วงล่างตั้งแต่กำเนิดเธอถูกชักกี้ตามล่าครอบครัวแต่นิก้าหนีรอดมาได้แต่เธอกลับกลายต้องเป็นผู้ต้องหาที่ถูกตั้งข้อหาว่าเป็นฆาตกรฆ่าครอบครัวของตัวเองทุกคนเพราะไม่มีใครเชื่อว่าชักกี้มีตัวตนอยู่จริงนอกจากเป็นผู้ต้องหาแล้วตอนนี้นิก้ากลายเป็นผู้ป่วยจิตเวชที่ต้องเข้ารับการรักษาเพราะหมอคิดว่าเธอป่วยทางจิตด้วยนิก้าอยู่ภายใต้การดูแลของหมอโฟลีจิตแพทย์ผู้ลึกลับที่ทำการรักษานิก้าและคนไข้อีกหลายคนอยู่หมอโฟลีก็พยายามรักษานิก้าเพราะคิดว่านิก้าป่วยทางจิตจริงๆและไม่ยอมรับว่าตัวเองฆ่าคนในครอบครัวเขาพยายามบอกกับนิก้าว่าชักกี้ไม่มีตัวตนแต่นิก้าก็ไม่ฝืนยอมเป็นผู้ป่วยจิตเวชเพราะมันจะทำให้เธอไม่ต้องรับโทษทางกฎหมายต่อมานิก้าถูกย้ายตัวมาที่โรงพยาบาลจิตเวชที่หนึ่งที่แฮโรเกตเป็นสถานที่ที่รักษาผู้ป่วยจิตเวชแห่งใหม่ ที่นั่นมีผู้ป่วยมากมายและมีการดูแลอย่างดีจากแพทย์และพยาบาลหมอโฟลีบอกว่าเมื่อย้ายมาอยู่ที่โรงพยาบาลใหม่แล้วนิก้าจะมีอิสระมากขึ้นและเมื่อมาถึงที่โรงพยาบาลนิก้าพบกับคาร์ลอสบุรุษพยาบาลหนุ่มใจดีที่เข้าใจและใส่ใจคนไข้เป็นอย่างดีคาร์ลอสดูแลคนไข้ที่นี่รวมถึงดูแลนิก้าเขาต้อนรับนิก้าอย่างดีเมื่อเธอมาถึงและเขาก็บอกกับเธอด้วยว่าถ้ามีอะไรก็ให้ขอความช่วยเหลือจากเขาหรือแอชลีย์พยาบาลสาวหรือพยาบาลคนอื่นๆที่ผลัดเปลี่ยนกันเข้าเวรได้จากนั้นนิก้าก็มาพบเจอกับคนไข้คนอื่นแม้ว่าตัวเธอเองจะไม่ได้เป็นโรคจิตเภทแต่ตัวเธอก็ต้องพบกับคนไข้จิตเภทคนอื่นๆและทำตัวให้กลมกลืนเพื่อความอยู่รอดนิก้าพบกับแอนเจล่าสาวแก่ที่เป็นโรคจิตเภทที่คิดว่าตัวเองเป็นผีคอยหลอกหลอนคนอื่นบ่อยๆแล้วไมเคิลหนุ่มโรคจิตเภทที่มีอาการสับสนในตัวเองคิดว่าตัวเองเป็นคนนั้นและคนนี้ตามที่ใจตัวเองต้องการไมเคิลเข้ามาคุยกับนิก้าอย่างเป็นมิตรและรู้สึกว่าถูกชะตากับนิก้ามากและทั้งสองคนก็ดันมีอะไรกันที่นี่แต่มันเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากว่าที่จริงแล้วนิก้าเป็นคนที่พิการตั้งแต่ช่วงเอวลงไปแต่ยังจะสามารถมีความรู้สึกทางเพศได้อยู่หรือไม่ต่อมานิก้าได้พบกับคนไข้คนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นแคลร์สาวหมวยสุดเท่ที่ต้องมาอยู่ในโรงพยาบาลเพราะตัวเองมีอาการชอบทำร้ายตัวเองและเมดเดลีนสาวสวยที่มีปมเรื่องการฆ่าลูกของตัวเองเธอต้องสูญเสียลูกจนเธอต้องมีอาการทางจิตเธอรู้สึกผิดต่อลูกตลอดเวลาและดูท่าแคลร์จะไม่ชอบนิก้ามากๆเพราะคิดว่านิก้าเป็นฆาตกรที่ฆ่าครอบครัวตัวเองและมันก็ค่อนข้างรุนแรงที่จะอยู่ร่วมกับคนอื่นๆได้มีแต่ไมเคิลเท่านั้นที่เชื่อว่าชักกี้เป็นคนทำเป็นคนฆ่าทุกๆคนแล้วโยนความผิดให้นิก้าในขณะที่ทุกคนกำลังพูดคุยกันเรื่องของนิก้าและครอบครัวของนิก้าอยู่นั้นอยู่ๆแอนเจล่าก็ลุกขึ้นมาจากเตียงและพูดขึ้นมาว่าอลิสหลานสาวของนิก้าที่รอดชีวิตในวันนั้นตอนนี้เธอไม่ได้มีความสุขและชักกี้ก็โทรมาหาแอนเจล่าเพื่อฝากบอกกับนิก้าว่ามันกำลังจะเดินทางมาหานิก้าที่นี่นิก้าแทบไม่อยากจะเชื่อสิ่งที่ตัวเองได้ยินและแอบหวั่นใจเล็กน้อยในสิ่งที่แอนเจล่าพูดแต่ไม่ทันที่จะหยุดคิดหมอโฟลีก็หยิบตุ๊กตากู๊ดกายตัวหนึ่งมาให้นิก้าและมันก็แนะนำตัวเองว่ามันคือชักกี้จุดประสงค์ของหมอโฟลีก็คือต้องการให้ตุ๊กตาชักกี้เข้ามาบำบัดนิก้าและเปลี่ยนความเชื่อที่ว่าชักกี้เป็นเพียงแค่ตุ๊กตาธรรมดาเพื่อเธอจะยอมรับว่าเธอเป็นคนฆ่าทุกคนในครอบครัวทันใดนั้นเมเดลินก็พุ่งเข้ามาหาชักกี้ด้วยความที่เธอป่วยเมเดลินคิดไปเองว่าตุ๊กตาชักกี้นั้นเป็นลูกของเธอทำให้เมเดลินเอาตัวชักกี้ติดตัวไปด้วยและเลี้ยงแบบลูกตลอดเวลาส่วนนิก้าเองตอนนี้ก็รู้สึกกล้าๆกลัวๆกับตุ๊กตาชักกี้จากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันไปรับประทานอาหารเมเดลินทำท่าป้อนอาหารชักกี้เพราะเธอคิดว่ามันเป็นลูกของเธอ แคลร์เองก็ยังไม่ถูกใจนิก้าอยู่ดี และก็ยังไม่ถูกใจชักกี้ด้วย แต่นิก้าก็พยายามทำให้ทุกคนเข้าใจกัน แม้ว่าเธอต้องอยู่ท่ามกลางคนป่วยรอบข้างเต็มไปหมด รวมไปถึงไมเคิลที่ตอนนี้สับสนในตัวเอง และบอกว่าตัวเองชื่อไมเคิลบ้าง ชื่อมาร์คบ้าง ซึ่งนั่นก็คืออาการป่วยของเขา ต่อมาหมอโฟลีเดินมาบอกกับนิก้าว่ามีคนมาเยี่ยมเธอ ซึ่งคนคนนั้นก็คือทิฟฟานี่ วิญญาณสาวที่เป็นเมียของชักกี้ ที่ตอนนี้อยู่ในร่างของดาราสาวสวยชื่อดังอย่างเจนนิเฟอร์ การมาหานิก้าครั้งนี้ เธอใช้ชื่อว่าวาเลนไทน์ซึ่งมาจากทิฟฟานี่วาเลนไทน์นั่นเอง ทิฟฟานี่ขอเยี่ยมนิก้าเพราะเธอเป็นผู้ดูแลอลิส หลานสาวของนิก้า เธอบอกกับนิก้าว่าอลิสเสียชีวิตแล้ว เพราะเสียใจอย่างหนักที่สูญเสียครอบครัวไป นิก้าเป็นคนที่รักหลานสาวมากๆ พอเธอรู้ข่าวก็รู้สึกเสียใจและสงสารหลาน เพราะในตอนนั้นที่ทุกคนในครอบครัวตายหมด อลิสยังอายุน้อยมาก เท่านั้นยังไม่พอ ทิฟฟานี่ยังพาชักกี้ตุ๊กตาอีกตัวหนึ่งมาให้นิก้าด้วย แต่ไม่ใช่ตัวเดียวกันกับของหมอโฟลีที่อยู่กับเมเดลินในตอนนี้ คราวนี้ก็เลยมีชักกี้เพิ่มขึ้นเป็น 2 ตัวในโรงพยาบาลจิตเวช จากนั้นคืนหนึ่งขณะที่คาร์ลอสกำลังทำงานอยู่ และนิก้าเองก็รู้สึกเสียใจที่ทราบข่าวว่าอลิสตาย ชักกี้มันก็เริ่มออกป่วนโรงพยาบาล โดยการย่องมาเอามีดในลิ้นชักของคาร์ลอสโดยที่เขาไม่รู้ตัว ระหว่างทางชักกี้ก็เจอกับแอนเจล่า ชักกี้ก็งงไปพักใหญ่ เพราะต้องคุยกับผู้ป่วยจิตเวช ส่วนแอนเจล่าที่ป่วยอยู่ก็ไม่ได้กลัวชักกี้ เพราะคิดว่าตัวเองเห็นภาพหลอน และได้ยินเสียงไปเอง ต่อมาชักกี้ก็ตรงเข้าไปที่ห้องพักผู้ป่วยของนิก้า แต่ก็พบว่านิก้ากำลังพยายามทำร้ายตัวเองอยู่ โดยการใช้ซี่ลวดรถเข็นกรีดที่ข้อมือ เพราะเสียใจที่หลานสาวเสียชีวิต แต่ชักกี้ไม่ยอมให้นิก้าตายง่ายๆ มันง่ายเกินไปที่ชักกี้จะฆ่านิก้า ตอนนี้ชักกี้ก็เลยช่วยเย็บแผลให้นิก้ารอดชีวิต แต่หันกลับไปฆ่าแองเจล่าแทน และทิ้งข้อความเอาไว้ว่าชักกี้เป็นคนทำ สิ่งนี้ทำให้นิก้าต้องกลายเป็นผู้ต้องสงสัยว่าเป็นฆาตกรฆ่าแองเจล่า เพราะทั้งโรงพยาบาลนี้ก็มีแต่นิก้าคนเดียวที่มีปัญหากับชักกี้ และยังไม่มีใครเชื่อว่าชักกี้มีตัวตนอยู่จริง ทางด้านของแอนดี้ที่ตอนนี้อาศัยอยู่กับซากหัวของชักกี้ และชักกี้ที่เหลือแต่หัว มันก็พยายามเป่าหูว่าแอนดี้นั้นอาจจะเป็นบ้า และต้องไปอยู่โรงพยาบาลกับนิก้าก็ได้ ส่วนที่โรงพยาบาลที่กำลังจัดการกับศพของแองเจล่า ชักกี้2ตัวได้มาเจอกันในห้อง แคลร์ยังไม่เชื่อเรื่องชักกี้ และคิดว่านิก้าเป็นฆาตกร นิก้าก็เลยให้หมอโฟลีพิสูจน์ด้วยการใช้ไฟแช็กลนมือตุ๊กตาชักกี้ หวังจะให้มันแผลงฤทธิ์ขึ้นมา แต่ว่าก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตอนนี้นิก้าเองก็เริ่มสับสนแล้วว่าที่จริงแล้ว ตุ๊กตาตัวไหนกันแน่ที่เป็นชักกี้ตัวจริง ต่อมาเมดิลินก็พาชักกี้ตัวหนึ่งออกไปเดินเล่นข้างนอก พยาบาลแอชลีย์ไม่ให้ใครตามเมดิลินไป แต่นิก้าวางแผนให้ไมเคิลตามเมดิลินออกไปได้ เพื่อตามดูว่าอาจจะเกิดเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นกับเมดิลิน แล้วเรื่องที่คาดไว้ก็เป็นจริง ชักกี้พยายามควบคุมเมเดลิน แล้วมันก็หันมาชูนิ้วกลางใส่นิก้าด้วยความชอบใจ มันถูกเมดิลินโยนลงหลุมไปเมดิลินก็เลยผลักไมเคิลลงไปเก็บชักกี้ขึ้นมาอีกทีไมเคิลก็ออกมาจากหลุมด้วยรอยยิ้มที่แปลกประหลาดทางด้านของแคลร์ที่ตอนนี้หมดความอดทนกับชักกี้แล้วเธอกำลังจะคว้าตุ๊กตาชักกี้ตัวที่2ที่อยู่ในห้องของหมอโฟลีเพื่อเอาไปหย่อนลงปล่องขยะแต่ชักกี้ตัวที่2มันก็กัดเข้าไปที่แขนของแคลร์ไปครั้งหนึ่งแคลร์สะดุ้งตกใจแล้วก็เริ่มนึกขึ้นได้ว่าที่นิก้าพูดนั้นเป็นความจริงชักกี้มันมีตัวตนอยู่จริงและมันก็กัดแขนเธอแล้วด้วยแต่หมอโฟลีไม่เชื่อและคิดว่ารอยแผลนั้นเป็นรอยแผลที่แคลร์ทำร้ายตัวเองด้วยอาการป่วยเขาก็เลยพาเธอเข้าไปฉีดยาในห้องระงับอาการสุดท้ายแล้วชักกี้ตัวหนึ่งและตัวที่2ก็มีวิญญาณร้ายสิงอยู่เหมือนกันเท่ากับว่าตอนนี้ในโรงพยาบาลมีชักกี้ถึง2ตัวที่แพร่พันธุ์ออกไปเป็นแก๊งตุ๊กตานรกนี่เป็นความต้องการของชักกี้ที่มันต้องการขยายอาณาเขตขยายลัทธิของตัวมันเองและทำให้ตัวมันเองอยู่ในทุกที่ที่ต้องการต่อมาคนที่ชักกี้จะจัดการต่อไปก็คือแคลร์เธอพยายามบอกกับหมอโฟลีว่าชักกี้มันต้องฆ่าทุกคนแต่ก็ไม่มีใครเชื่อจากนั้นแคลร์ก็เริ่มสงบลงด้วยฤทธิ์ของยาแล้วหันมาอีกทีก็พบว่าชักกี้ตัวที่2มันลุกเดินได้และมันจะเข้ามาฆ่าเธออย่างแน่นอนมันจัดการอัดห้องกระจกให้แตกมาเป็นเสี่ยงๆจนลงมาสับคอแคลร์จนขาดร่างของแคลร์ถูกสับละเอียดด้วยกระจกหลายชิ้นฝีมือของชักกี้นิก้าก็เข้ามาเห็นพอดีและคิดว่าสงครามระหว่างเธอและชักกี้จะได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งแล้วทางด้านของแอนดี้ตอนนี้กำลังอ่านข่าวของชักกี้และนิก้าที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลจิตเวชและแอนดี้ก็งงว่าสรุปแล้วชักกี้มันมีกี่ตัวกันแน่เพราะหัวของชักกี้ก็อยู่ที่เขาหนึ่งตัวแล้วชักกี้ตัวอื่นคืออะไรหัวของชักกี้มันก็เลยบอกกับแอนดี้ว่ามันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวในโลกเพราะมันสามารถฝังวิญญาณแพร่กระจายไปได้ในตุ๊กตาอีกหลายตัวจนตั้งแก๊งได้แล้วตอนนี้แอนดี้ก็มีความคิดบางอย่างเขาเปิดตู้เพื่อหยิบตุ๊กตาชักกี้ตัวที่3ออกมาและตัวนี้เป็นตัวที่ผมสั้นกว่าตัวอื่นเพราะมันน่าจะถูกตัดผมออกที่โรงพยาบาลหลังจากที่มีคนตายในโรงพยาบาลเพิ่มขึ้นหมอโฟลีก็พยายามบอกกับนิก้าตลอดเวลาว่าชักกี้ไม่มีตัวตนและทำการสะกดจิตนิก้าเพื่อให้นิก้าเชื่อว่าตัวเองเป็นคนฆ่าทุกคนแล้วนิก้าก็เตือนแล้วว่าชักกี้มันอาจจะกลับมาเล่นงานหมอด้วยแต่หมอโฟลีเองก็เป็นหมอที่แปลกประหลาดพอสมควรเขาใช้ช่วงจุดอ่อนที่นิก้าอ่อนไหวสะกดจิตให้นิก้าเชื่อว่าตัวเองเป็นคนทำทั้งหมดเพราะจริงๆแล้วหมอโฟลีนี่แหละที่มักจะหาประโยชน์จากนิก้าเสมอหมอแอบชอบนิก้าอยู่และแอบมีความสัมพันธ์กับเธอด้วยและอาจจะเป็นเหตุที่ทำให้หมอโฟลีอยากให้นิก้าป่วยทางจิตขึ้นมาจริงๆพูดไม่ทันขาดคำหมอโฟลีก็จูบนิก้าและชักกี้มันก็ฟาดเข้าที่ท้ายทอยหมอโฟลีจนสลบไปจากนั้นชักกี้ก็ออกมากล่อมให้นิก้าทำร้ายหมอนิก้าคลานหนีออกมาและเจอวิญญาณจริงของอลิสหลานสาวของเธอแล้วอยู่ๆเธอก็ตื่นขึ้นมาอยู่ในห้องบำบัดที่รักษา นิก้าสับสนและฝันร้ายเรื่องชักกี้ตลอดเวลาเช้าวันต่อมาหมอโฟลีก็มาพบกับคนไข้ทุกคนรวมถึงนิก้าด้วยและเขาก็ยังไม่ล้มเลิกความคิดตัวเองที่บอกว่านิก้าเป็นคนทำทุกอย่างแล้วตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าชักกี้มันจะพุ่งเป้าไปที่เมเดลินแล้วเพราะเป็นคนที่อ่อนไหวทางจิตใจที่สุดเมเดลินเริ่มมีเลือดออกที่เต้านมของเธอเพราะชักกี้มันกำลังจะแผลงฤทธิ์แต่ด้วยอาการป่วยของเมเดลินเธอก็หยิบเอาหมอนมาปิดหน้าของชักกี้เพื่อที่จะจัดการมันเพราะในอดีตเธอเคยจัดการกับลูกชายของเธอแล้วหมอโฟลีก็เลยใช้ตุ๊กตาเพื่อบำบัดเธอชักกี้มันแค่แกล้งตายและคืนนั้นมันก็ลุกขึ้นมาจากหลุมและฆ่าเมดิลีนแต่คนที่โรงพยาบาลก็คิดว่าเธอเสียใจมากจนต้องจบชีวิตตัวเองตามลูกไปเรื่องนี้เลวร้ายมากน่ากลัวมากเกินกว่าที่จะรับไหวจนทำให้พยาบาลแอชลีย์ต้องลาออกไปส่วนแอนดี้ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปที่โรงพยาบาลจิตเวชที่นิก้าอยู่เพื่อจะจัดการกับชักกี้และทิฟฟานี่แต่ทิฟฟานี่ก็โทรเข้ามาพอดีและให้ keyword บางอย่างกับแอนดี้เมื่อแอนดี้ไปถึงที่โรงพยาบาลก็หมดเวลาเข้าเยี่ยมแล้วแอนดี้ก็เลยชกหน้ายามเพื่อให้ตัวเองได้เป็นผู้ป่วยเข้ามาอยู่ที่โรงพยาบาลซะเองทางด้านของหมอโฟลีที่ตอนนี้ได้รับตุ๊กตาชักกี้มาที่โรงพยาบาลอีกหนึ่งตัวซึ่งนับเป็นตัวที่3ตัวเดียวกับที่แอนดี้ตั้งใจส่งมาให้ที่นี่ตอนนี้นิก้าคือเป้าหมายของชักกี้มันเริ่มควบคุมนิก้าทำให้นิก้าเข้ามาพบกับหมอโฟลีในห้องหมอเองก็คิดว่านิก้ามีใจให้และอยากจะมีอะไรกับเขาหมอก็เลยมอบรองเท้าสีแดงให้กับนิก้าและชักกี้ตัวที่2มันก็จัดการฟาดหัวหมอโฟลีจนสลบไปและทันใดนั้นชักกี้ตัวที่1ก็ปรากฏตัวขึ้นชักกี้ผมสั้นตัวที่3ก็ถูกปลุกขึ้นมาตอนนี้มีชักกี้อยู่แล้ว3ตัวในห้องของนิก้านิก้าได้รู้ความจริงว่าแท้ที่จริงแล้วอลิสหลานสาวของเธอตายก็เพราะชักกี้เธอทั้งโกรธและเสียใจที่ชีวิตและครอบครัวของเธอต้องมาพัวพันกับชักกี้และในขณะที่ชักกี้ตัวที่3มันกำลังคุยอยู่นั้นคาร์ลอสบุรุษพยาบาลก็เข้ามาเห็นพอดีแก๊งชักกี้มันก็เลยรุมเข้าไปจัดการร่างกายของคาร์ลอสจนหมดลมหายใจตอนนี้มันกลายเป็นลัทธิใหม่ที่ชักกี้สร้างขึ้นและพวกมันก็แยกย้ายกันไปเพื่อจะไปฆ่าทุกคนหลังจากที่แก๊งชักกี้มันแยกย้ายกันไปจัดการคนอื่นๆหนึ่งในนั้นมันก็ทำการฝังวิญญาณเข้าสู่ร่างของนิก้าทำให้นิก้าสามารถดีดตัวเองขึ้นมายืนและเดินได้ทั้งๆที่ตัวเองพิการอยู่ตอนนี้นิก้ากลายเป็นชักกี้ไปแล้วมันรู้สึกถูกใจกับร่างกายของนิก้ามากแล้วมันก็ฆ่าหมอโฟลีทิ้งด้วยส้นสูงที่หมอโฟลีให้กับนิก้าเรียกได้ว่าหมอก็โดนจนหน้ายับก่อนที่จะจากโลกนี้ไปและหลังจากนั้นนิก้าก็เข้าไปหาไมเคิลและชักกี้อีกตัวก็ตามเข้ามาจัดการกับไมเคิลด้วยสว่านจนตายไปจากนั้นหนึ่งเป้าหมายที่ชักกี้ต้องการฆ่าอีกคนก็คือแอนดี้ชักกี้ตัวที่3เข้าไปหาแอนดี้ทั้งสองต่อสู้กันแต่แอนดี้ก็สู้ไม่ถอยแอนดี้นึกถึง keyword ที่ทิฟฟานี่เคยพูดเอาไว้ว่าขวานท้องแอนดี้ก็เลยเอามือควักไปที่ท้องของชักกี้และเขาก็พบว่ามีปืนอยู่ในนั้นแอนดี้จัดการยิงชักกี้จนตายและกระทืบร่างและหัวของมันจนแตกยับไปหมดและถือว่าแอนดี้แข็งแกร่งขึ้นมากกว่าตอนเด็กๆจริงๆหลังจากนั้นนิก้าก็เข้ามาแอนดี้รู้ทันทีว่า สิ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขานั้นไม่ใช่นิก้าแต่เป็นชักกี้ที่เข้าไปอยู่ในร่างของนิก้าแล้วมันบอกกับแอนดี้ว่าถ้าฆ่ามันนิก้าก็ต้องตายไปด้วยแอนดี้จะยิงแต่กระสุนดันหมดนัดก่อนและสุดท้ายแอนดี้ก็ถูกขังอยู่ในห้องของโรงพยาบาลจากนั้นนิก้าก็เดินลงมาหาทิฟฟานี่ที่รออยู่ที่รถทั้งสองจูบกันสุดท้ายแล้วคู่รักฆาตกรก็กลับมาเจอกันอีกครั้งในร่างใหม่และสุดท้ายพวกมันก็ยังจะสร้างเรื่องและขยายลัทธิของพวกมันต่อไปเรื่อยๆแล้วหนังก็จบลงครับ ครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความสนุกต่อเนื่องนะครับที่เรานำมาฝากเพื่อนๆในเรื่อง Cult of Chucky สำหรับเพื่อนๆที่ฟังอยู่ก็จะเห็นเลยนะครับว่าชักกี้ก็ยังคงความเป็นชักกี้อยู่มีเรื่องราวสยองขวัญมีการเข้าใจผิดมีฉากฆ่าโหดๆของตุ๊กตาซึ่งในเรื่องนี้ก็ได้รวมเอาไว้หลากหลายรูปแบบเลยนะครับและสำหรับเพื่อนๆที่ชมครับในภาคต่อๆไปเราก็จะเห็นว่าชักกี้ใช้เนื้อเรื่องส่วนหนึ่งที่เคยปูมาก่อนหน้านี้นะครับเพิ่มสถานการณ์ใหม่ๆเข้าไปครับแต่ว่าชักกี้ก็ยังคงเป็นชักกี้สำหรับเพื่อนๆที่ฟังหนังเรื่องนี้แล้วรู้สึกยังไงชอบไม่ชอบเพราะอะไรก็สามารถมาเล่ามาแชร์มาพูดมาคุยกันได้นะครับมีหนังเรื่องไหนอยากจะให้เรานำมาเล่าก็สามารถแนะนำไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์เช่นเดียวกันนะครับวันนี้ผมเกาลัดต้องลาไปแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อๆไป